คำเตือน สูตรหวยที่นำมาแบ่งปัน เป็นเพียงแนวทางและสถิติในการหาเลข สลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะครับ ก่อนไปรับชมแนวทางนะครับ ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไป และอย่าลืมกดกระดิ่ง เพื่อไม่ให้พลาดสูตรใหม่ๆ เลขเด็ดก่อนใคร ขอบคุณครับ
สวัสดีครับเพื่อนๆพี่ๆน้องๆสวัสดีครับทุกคนทุกท่านที่ติดตามช่อง สูตรหวย789นะครับคลิปนี้อยู่สูตรปักหลักนะครับเป็นปักหลักหน่วยบน ก็เป็นสูตรเก่าทั้ง2สูตรนะครับจับชนกันนะครับมาดูกันนะครับว่าจะเหลือเลขอะไร สูตรแรกนะครับที่นำมาใช้ก็เข้ามาด้วยกัน13งวดนะครับ สูตรก็คือหลักร้อยบวก10บนบวกหน่วยบนบวก0บวก2บวก1บวก3บวก3หลักบวกกันนะครับเลขคงที่5ตัวก็จะได้เป็น5เลข ต่อไปเป็นสูตรที่2นะครับ เข้ามาด้วยกัน11งวด สูตรก็คือ10ล่างบวก หน่วยล่างบวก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 0บวก1บวก1บวก3บวก1 5หลักบวกกันนะครับตามด้วยเลขคงที่อีก5ตัว ก็จะได้สูตรละ5เลขนะครับ จะใช้สูตรใดสูตรหนึ่งก็ได้นะครับหรือนำทั้ง2สูตรมาชนกันนะครับเราต้องการน้อยชุดก็ใช้2สูตรชนกัน มาดูตัวอย่างกันนะครับ จากตัวอย่างนะครับหาวันที่1สิงหาคม2568ใช้วันที่16กรกฎาคมนะครับเป็นตัวตั้ง วันที่1ออก2 4 5 3 2 4เลขท้าย2ตัว2 3บวก2บวก4 3บวก2ได้5นะครับ5บวก4ได้9นำ9นะครับไปบวกกับเลขคงที่9บวก0คงที่ได้9 9บวก2คงที่ได้11ใช้เฉพาะเลข1 1บวก1คงที่ได้2 2บวก3คงที่ได้5แล้วก็5นะครับบวกกับ1คงที่ได้6 9 1 2 5 6สูตรที่1นะครับ ต่อไปสูตรที่2 2บวก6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  2บวก6นะครับได้8 8บวก6ได้14 14บวก6 20 20บวก6ได้26ใช้เลข6นะครับไปบวกกับเลขคงที่6บวก0คงที่ได้6 6บวก1คงที่ได้7 7บวก1คงที่ได้8 8บวก3คงที่ได้11นะครับใช้เฉพาะเลข1แล้วก็1นะครับบวกกับ1คงที่ได้2สูตรที่2ก็จะได้6 7 8 1 2จับ2สูตรชนกันนะครับใช้ตัวเลขที่เหมือนกันทั้ง2สูตรนะครับ เลข9มีเฉพาะสูตรที่1นะครับตัวแรกเป็นเลข1นะครับ เลข1มีเหมือนกันทั้ง2สูตรนะครับ แล้วก็เลข2เลข5มีเฉพาะสูตรที่1เลข6มี1ตัวนะครับ1 2 6 9กับ5มีเฉพาะสูตรที่1นะครับ7กับ8ก็มีเฉพาะสูตรที่2เหมือนกันอยู่3เลขนะครับงวดนี้1สิงหาคม ไปดูผลกันนะครับรางวัลที่1ออก8 1 1 8 5 2เลขท้าย2ตัว50หน่วยบนออกเลข2นะครับ อยู่ตรงนี้นะครับเลข2ถูกต้องนะครับ จากสูตรนี้นะครับเราก็มาหากันต่อวันที่16สิงหาคมนะครับ2568ใช้วันที่1สิงหาคมนะครับเป็นตัวตั้ง8บวก5บวก2 8บวก2ได้10นะครับ10บวก5เป็น15ใช้เลข5ไปบวกกับเลขคงที่ 5บวก0คงที่ได้5 5บวก2คงที่ได้7 7บวก1คงที่ได้8 8บวก3คงที่ได้11นะครับใช้เฉพาะเลข1 1บวก1คงที่ได้2ก็จะได้เป็น5 7 8 1 2มาสูตรกันอีกทีนะครับสูตรที่1นะครับหลักร้อย บวก10บนบวกหน่วยบน รวมกันนะครับได้ผลลัพธ์เท่าไหร่ไปบวกเลขคงที่บวก0บวก2บวก1บวก3บวก1ต่อไปเป็นสูตรที่2นะครับ5บวก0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  5บวก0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 นะครับรวมกันก็ได้5นะครับ นำ5ไปบวกกับเลขคงที่5บวก0คงที่นะครับได้5 5บวก1คงที่ได้6 6บวก1คงที่ได้7 7บวก3คงที่ได้10ใช้เฉพาะเลข0 0บวก1คงที่ได้1สูตรที่2นะครับ5 6 7 0 1สูตรที่2ก็คือ10ล่างบวกหน่วยล่างบวกหน่วยล่างหน่วยล่างหน่วยล่างรวมกันนะครับได้ผลลัพธ์เท่าไหร่ไปบวกเลขคงที่ บวก0บวก1บวก1บวก3ออกมาจับคู่กันนะครับ ตัวแรกก็เป็นเลข5นะครับ ต่อมาเลข7เลข8ไม่มีนะครับเลข8นะครับตัวเป็นเลข1 5 7 1นะครับ3ตัวถูกไหมครับเลข8กับเลข2มีเฉพาะสูตรที่1นะครับเลข6กับเลข0ก็มีเฉพาะสูตรที่2 16 สิงหาเหมือนกันอยู่3เลขนะครับ5 7 1มันไม่ใช่5 8พูดผิดนะครับ5 7ไปดูผลกันนะครับ16 สิงหาคม รางวัลที่1นะครับ 9 9 4 8 6 5นะครับหน่วยล่างนะครับ หน่วยบนนะครับไม่ใช่หน่วยล่างพูดผิดไปแล้วนะครับ หน่วยบนออกเลข5นะครับ นี้นะครับ ต้อง เรามาหาวันที่ 1 กันยายนกันเลยนะครับ ใช้วันที่ 16 สิงหาคมเป็นตัวตั้ง ย้อนไป 1 งวดรางวัลที่ 1 ออก 994865 เลขท้าย 2 ตัว 3 8 บวก 6 บวก 5 6 บวก 5 นะครับได้ 11 11 บวก 8 เป็น 19 19 ไปบวกกับเลขคงที่9บวก 0 คงที่ได้ 9 9บวก 2 คงที่ได้ 11 นะครับใช้เฉพาะเลข 1 1บวก 1 คงที่ได้ 2 2บวก 3 คงที่ได้ 5 แล้วก็ 5 นะครับบวกกับ 1 คงที่ได้ 9 1 2 5 สูตรที่ 2 ต่อกันเลยนะครับ 6บวก 3บวก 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 3 6บวก3นะครับได้ 9 9บวก3เป็น 12 12บวก3เป็น 15 15บวก3ได้ 10 18บวกกับเลขคงที่นะครับ8บวก0คงที่ได้ 8 8บวก1คงที่ได้ 9 9บวก1คงที่ได้ 10ใช้เฉพาะเลข 0 0บวก3คงที่ได้ 3แล้วก็3บวก1คงที่ได้ 4 8 9 0 3 4สองสูตรชนกันนะครับ ใช้ตัวเลขที่เหมือนกันทั้งสองสูตร เหมือนกันแค่เลขเดียวนะครับ จะใช้สูตรใดสูตรหนึ่งก็ได้นะครับ หรือ นำสองสูตรชนกันนะครับ ต้องการน้อยชุดนะครับวันนี้น้อยจริงๆนะครับ เหลือเลขเดียวนะครับ เลข 9ถ้ามันน้อยเกินไปนะครับ ก็ลองเลือกจาก สูตรที่ 1 หรือสูตรที่ 2 ก็ได้นะครับ สูตรที่ 1 ก็จะได้เป็น 9 1 2 5 6 สูตรที่ 2 จะได้เป็น 8 9 0 3 4 นะครับ ก็ฝากไว้พิจารณากันด้วยนะครับ ถ้าเป็น 2 สูตรชนกันก็เหลืออยู่เลขเดียว สรุปนะครับ เราต้องการน้อยชุดนะครับ 2 สูตรชนกันนะครับ ปักหลักหน่วย งวดประจำวันที่ 1 กันยายนนะครับ 2568 ให้ไว้จะเป็นเลข 9 นะครับ ก็ฝากไว้พิจารณาด้วยนะครับ สูตรปักหลักนะครับ ตัวนี้หน่วยบน ก็เป็นสูตรจากการคำนวณนะครับ มีถูกมีผิดมีเข้ามีหลุดใครชอบสูตรจากการคำนวณติดตามช่องเราไว้ได้นะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ